ครับงานเปลี่ยนโครงหลังคาเดิมที่เป็นไม้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับ ในกรณีบ้านลักษณะนี้คือพื้นไม้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้วิธีทำของผมนะครับผมก็สำคัญอย่างยิ่งนะครับ เรื่องสะเก็ดไฟเชื่อมนะครับ จากหลังคานะครับจะมา ไหม้ไม้เรานะครับ ไม้พื้นนะครับ เราต้องป้องกันดีๆนะครับ อย่างกรณีของผมเองผมจะใช้วิธีเอาสังกะสีเก่า แล้วก็ หาผ้าห่มเก่านะครับ ผ้าใหญ่ๆนะครับ ชุ่มน้ำเปียกๆหมาดๆแล้วก็ค่อยๆป้องกันไปทีละจุดนะครับ เพราะว่า ไม่เช่นนั้น สะเก็ดเชื่อมเนี่ยจะไหม้ไม้ เพราะว่าการทำงานลักษณะนี้เราจะทำในช่วงฤดูที่แห้งนะครับ ฤดูหลังจากฤดูฝนนะครับ ป้องกันดีๆนะครับ ปัญหาพวกนี้จะเกิดมาหลายหลังอยู่นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการร้อยน็อตเสานะครับ จะดีมากนะครับ ร้อยร้อยทะลุเหล็กเลยนะครับ ไปหาเสาหัวเสานะครับ ถ้าเป็นหลังคาทรงนี้นะครับ ผมผมบางต้นเนี่ยก็อาจจะไม่ตัดเอาไว้ประคองตัวรับจันทันด้วยนะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือหลังจากที่เราร้อยน็อตเสร็จแล้ว รัดคอเสาดีๆเลยนะครับ เชื่อมรัดเหล็กอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ตะปูสี่นะครับ ตีย้ำไปหลายๆตัวตะปูสี่ตะปูห้านะครับนะครับ เสริมเข้าไปอีกนะครับ ป้องกันนะครับ เพราะบ้านอย่างนี้เนี่ยบ้านเป็นสองชั้นนะครับ เรื่องแรงลมเนี่ยสำคัญนะครับผมวิธีทำของเราก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านที่จะเปลี่ยนโครงหลังคาลักษณะนี้ ป้องกันเรื่องลมดีๆนะครับผม